ส่เฉาก๊วยเป็นเส้นๆแบบนี้ รับรองอร่อยมากเลยค่ะ ได้เส้นเฉาก๊วยที่นุ่มๆ เด้งดึงแบบนี้เลยนะคะ สูตรเส้นเฉาก๊วยสูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ใช้สะดวกด้วย ได้เส้นเฉาก๊วยที่หอมอร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีทำเฉาก๊วยกินเองง่ายๆที่บ้าน ทำง่ายแบบว่าไม่ต้องไปซื้อแล้วนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เฉาก๊วยสูตรเจ๊ปานนะคะ เจ๊ปานจะใช้ผงเฉาก๊วยแบบนี้ค่ะ แบบสำเร็จรูป มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ นำผงเฉาก๊วย หนึ่งร้อย กรัม ผสมน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ สองร้อย กรัม คุณสมบัติก็คงไม่ต่างจากวุ้นนะคะ เราแช่ให้ตัวผงเขาพองน้ำก่อน เพื่อเวลาในการเอาไปต้มเนี่ย เราจะได้เนื้อของเฉาก๊วยที่เนียนนุ่ม แล้วก็ไม่คืนตัวด้วยค่ะ คนให้ละลายเข้าเนื้อกันก่อนนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ สิบ นาที ใช้น้ำในการต้มนะคะ แปดร้อย มิลลิลิตร ใส่หม้อลงไปเลย เปิดไฟเพื่อให้น้ำเดือดก่อน ปิดฝา ตอนนี้เฉาก๊วยก็หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนน้ำที่ต้มก็เดือดแล้ว แล้วก็เทน้ำเฉาก๊วยใส่ลงไปต้มเลย ระหว่างนี้เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ให้เนื้อเฉาก๊วยเนี่ยเขาจับตัวเป็นก้อน น้ำเฉาก๊วยร้อนสุกทั่วแล้วนะคะ เราก็ดับไฟ นำมาเทใส่ชามหรือพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเมื่อมันไม่ร้อนแล้วเนี่ย ก็ค่อยเอาเข้าตู้เย็นสักสองชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เฉาก๊วยของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะ เด้งดึงแบบนี้เลย เอาออกมาคว่ำนะคะ อันนี้คือก้นของเขาตอนที่อยู่ในพิมพ์ เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นกระชอนในการที่จะทำให้เป็นเส้นนะคะ ได้เส้นเฉาก๊วยที่นุ่มๆ เด้งดึงมากๆค่ะ หรือจะเป็นวิธีหั่นเป็นชิ้นๆสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ เหมือนที่แม่ค้าขายอยู่ในตลาด เวลาจะทานเพื่อนๆจะใช้วิธีราดน้ำเชื่อม หรือแบบเจ๊ปานก็ได้ค่ะ สะดวกดีใส่น้ำผึ้งนะคะ ตามด้วยน้ำแข็ง ที่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำตาลโอทึ้ง น้ำตาลอ้อยนะคะ หรือจะเป็นสูตรนมสดก็อร่อยค่ะ ใส่นมสดลงไปเลย ใส่เฉาก๊วยเป็นเส้นๆแบบนี้ รับรองอร่อยมากเลยค่ะ ราดน้ำผึ้ง ราดนมสด ทำเฉาก๊วยแบบเป็นเส้นนะคะ ใช้หลอดดูดได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ ต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ น่าทานมากๆเลย รับรองความอร่อย หอมหวานน่ากิน เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ รสชาติแบบยิ่งกว่าไปซื้ออีกค่ะ ทำเองอร่อยมากๆ สดใหม่ ส่วนแบบนมสดก็น่าทานเช่นกันนะคะ ทำเป็นเส้นดูดได้เลย อือหือ อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เฉาก๊วยสูตรทำกินเองง่ายๆที่บ้าน ขั้นตอนแสนง่าย เจ๊ปานขอตัวไปทานเฉาก๊วยก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ